สวัสดีครับ วันนี้สองเราสตอรี่ขอนำทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพนะครับ เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกครับ ชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำที่รายรอบไปด้วยทิวเขา และเราก็จะแวะดื่มกาแฟที่ร้าน Khundan Coffee เป็นร้านกาแฟหนึ่งเดียวที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำของเขื่อนพอดีครับ บรรยากาศภายนอกก็ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศภายในร้านสวยงามแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงชมวิวอ่างเก็บน้ำได้อย่างดีและชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเราชมภายในเสร็จแล้วก็จะออกไปชมข้างนอกกันครับ นอกจากเครื่องดื่มประเภทชากาแฟก็ยังมีไอศกรีมน้ำผลไม้และเบเกอรี่ให้บริการครับ ขออนุญาตนำชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วิวด้านนอกที่มองจากภายในร้านครับ ที่นั่งภายในร้านแยกกันเป็นสัดส่วนครับ มีมุมต่างๆให้เลือกนั่ง กาแฟที่เราสั่งมาครับ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศด้านนอกกันนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย มีเรือบริการชมวิวอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ มีรถกอล์ฟให้เช่าขับเองสำหรับท่านที่อยากไปชมวิวตรงสันเขื่อนครับ การเข้าชมเขื่อนขุนด่านจะปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ